ผมคริส จาติกรัตน์นะครับ เป็นMD ของบริษัทชื่อ Cortina Watch Thailand นะครับ ผู้นำเข้านาฬิกาแบรนด์เนมตลาดโลกนะครับ มีแบรนด์อย่างเช่น Patek Rolex Cartier Breguet Franck Muller แล้วก็อีกหลาย ๆ แบรนด์ในภายใต้ในบริษัทผมนะครับ แล้วก็ปีนี้มีการขยายร้านนะครับ น่าจะเปิดประมาณธันวาที่วันแบงคอก จะเป็น duplex ของ Patek Philippe กับ Rolex แห่งแรกใน Southeast Asia ครับ อย่างแรกผมต้องขอบคุณทีมงานที่ได้ร่วมงานกับผมมาปีนี้ครบรอบ 21 ปีของ Cortina Watch นะครับ ก็คือก็ต้องขอบคุณพนักงานหลาย ๆ คนที่ ตั้งใจทำงานกับผมเนี่ย จริง ๆ ผมเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะ delegate ก็คือให้พนักงานแต่ละคนเนี่ยได้การตัดสินใจและก็การคิดของเขาเองว่าขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไร ผมว่าในธุรกิจไม่มีถูกหรือผิด คือเราต้องมีแนวทางที่ชัดเจน เพื่อให้พนักงานทำงานกับเราได้ครับ เวลาผมทำอะไรเนี่ยผมต้องมีแผนการนะครับ คือตอนนี้ผมจะต้องรู้ว่าบริษัทตอนนี้มันอยู่ในภาวะตรงนี้ตรงไหน และเราจะพาบริษัทเราไปถึงจุดข้างหน้าได้ยังไง เราถึงจะมีวิธี set goal แล้วก็ set target ให้บริษัทนะครับ เวลาส่วนตัวก็ตอนนี้มีครอบครัวใช่ไหมครับ มีภรรยาที่น่ารัก แล้วก็มีลูก2คน ก็คือเวลาส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือถ้าไม่ทำงานก็อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวครับซุปเปอร์คาร์ผมขับมาหลายยี่ห้อแล้วนะครับ แต่ละยี่ห้อมันก็มีคุณสมบัติของแต่ละยี่ห้อ แต่ Ferrari ที่ผมชอบมาเพราะว่าล่าสุดที่ผมเพิ่งได้ขับ Ferrari มาเนี่ยครับ ผมว่าหนึ่งเนี่ยเครื่องยนต์เสียงของรถ Ferrari เสียงเพราะครับ แต่ละยี่ห้อมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละยี่ห้อ แต่ของ Ferrari เอกลักษณ์ที่ผมได้ขับแล้วก็รู้สึกก็คือ performance การเข้าโค้ง การออกตัวแล้วก็เสียงของรถค่อนข้างที่จะดีครับผม คือจริงๆผมอยู่ในวงการนาฬิกานะครับ ผมก็เริ่มสะสมนาฬิกาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ผมจำได้นาฬิกาเรือนแรกของผมเนี่ย คุณพ่อเป็นคนซื้อมาให้ผม เพราะว่าผมจบ high school แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาทุกอย่างทุกนาฬิกาทุกเรือนที่ผมซื้อมาเนี่ยก็จะมีคุณค่าในใจตอนที่ผมจบมหาวิทยาลัยผมก็ซื้อนาฬิกาให้ตัวเอง เวลาเห็นนาฬิกาเรือนนั้นเนี่ยก็จะจำได้ว่าเหตุการณ์ หรือว่าอารมณ์ในวันนั้นครับ ต้องขอบคุณภรรยานะครับ เพราะภรรยาเนี่ยก็ช่วยได้หลาย ๆ อย่างครับ ผมทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็น เวลากลับบ้านแล้วบางทีลูกก็หลับไปแล้วครับ ผมก็เลยใช้เวลาเสาร์อาทิตย์พยายามอยู่กับลูกเยอะ ๆ ครับ แต่วันปกติก็ต้องมีผู้ช่วยอย่างเช่นภรรยามาช่วยเหลือครับ เวลาอยู่กับลูกเนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นกับมือถือครับ ก็พยายามจะอยู่กับเขาจริงๆอะครับ ก็คืออยู่ตรงไหนก็ได้ครับ เวลาลูกอยากจะไปไหนก็พาลูกไป แต่ใช้เวลาอยู่กับเขาแบบไม่มีอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยครับ คือจริงๆแล้วผมมีแนวคิดแบบนี้ครับคืออะไรที่ผมตัดสินใจให้ลูกได้ผมจะบอกลูกว่าเหตุผลที่คุณพ่อตัดสินใจมันคืออะไรอะไรที่ผม อยากให้ลูกตัดสินใจผมอยากจะรู้เหตุผลในการตัดสินใจของเขาเพราะวันที่เราไม่อยู่เนี่ยและเขาอยู่ของเขาเองเนี่ยเหตุผลของเขาเนี่ยมันจะพาเขารอดนะครับ ในเรื่องธุรกิจเนี่ยก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังผมจะมีการขยายธุรกิจของผมอยู่แล้ว นะครับผมอยากจะให้ธุรกิจผมเป็นธุรกิจที่เวลาคนนึกถึงนาฬิกาก็จะนึกถึง Cortina นะครับ แล้วก็ของลูกเนี่ย อยากจะให้ลูกเติบโตในทางของเขาครับไม่อยากจะไปบังคับเขาทำสิ่งที่เขาไม่อยากจะทำโตขึ้นมาเขาอยากจะเป็นอะไรผมก็จะสนับสนุนเขาอยู่แล้วครับผมเป็นคนที่ชอบ set goal ไว้ครับว่าปีนี้ปีหน้าอีก5ปีอีก10ปีผมจะทำอะไร และคือไอ้ goal ตรงนี้เนี่ยคือทำไว้ตอนนี้คือทุกอย่างที่ผมทำไว้เนี่ยผมทำเพื่อลูกๆมากกว่าครับความสำเร็จของผมก็คือเห็นลูกโตขึ้นมาแล้วมีเรียนหนังสือเก่งมีอะไรที่เขาทำได้เขารักเนี่ยผมว่าผมสำเร็จในความชีวิตของผมแล้วครับ